สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำฉู่ฉี่ปลาทูพริกแกงใต้ค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่กาญจน์ได้เตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยค่ะ เมนูแซ่บๆจัดเลยค่ะ หน้านี้ปลาทูก็สดสดนะคะพี่กาญจน์ได้จัดเรียบร้อยแล้วประมาณ ห้าหก ตัวนะคะ ต่อมาค่ะก็เป็นใบโหระพานะคะ ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ พริกแกงใต้ แปดสิบ กรัมค่ะ ต่อมานะคะ เราใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปอัมพวานะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็พริกอ่อนนะคะ ประมาณสัก ห้าหก เม็ด แต่วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นพริกขี้หนูนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีพริกอ่อนก็ใช้พริกอ่อนได้เลยค่ะ ใบมะกรูดซอยนะประมาณสักห้าใบนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกประมาณสักสิบใบค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้น้ำปลานะคะ เป็นสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาค่ะ เพราะว่าพริกแกงใต้เขาจะเผ็ด เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็วัตถุดิบของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะเอากระทะตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ประมาณสัก สองสาม ช้อน พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่พริกแกงใต้ของเราลงผัดเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ต้องหรี่ไฟลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพริกแกงของเราจะไหม้ รอพริกแกงสุกได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่กะทิสำเร็จรูปลงไป แต่ตอนนี้เราก็ต้องผัดให้สุกหอมก่อนนะคะ พริกแกงใต้เนี่ยเขาจะมีรสเผ็ดมากนะคะเพื่อนๆ ถ้าพริก ถ้าเพื่อนๆจะลดปริมาณก็ได้ แต่ถ้าชอบเผ็ดก็จัดเลยค่ะ พอสุกได้ที่เราก็ใส่กะทิสำเร็จรูปลงไปค่ะ พี่กาญจน์จะเติมน้ำ เอ่อ ไปสักประมาณร้อยกรัมนะคะ ที่ต้องเติมไปเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ปลาทู เราต้องการให้ปลาทู เอ่อ น้ำแกงเนี่ยเขาท่วมตัวปลาของปลาทูนะคะ ก็จะได้สุกได้ทั่ว พอเดือดได้ที่นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงเครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ เราก็ใส่เลยค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ใส่ปลาทูลงไปได้เลย เวลาเราใส่ปลาทูนะคะ เราก็จัดเรียงให้สวยงามเลยค่ะ เห็นไหมคะ ที่พี่การใส่น้ำเยอะเพราะว่าต้องการให้น้ำเนี่ยเขาท่วมตัวปลา เวลาเราพลิกก็จะได้ง่ายแล้วเขาก็จะสุกได้ทั่ว แล้วก็เอาฝาหม้อนี่แหละปิดเอาไว้นะคะ รอเขาเดือดอีกหนึ่งรอบค่ะ พอเขาเดือดได้ที่นะคะ ข้างล่างก็เป็นอันว่าสุกแล้ว แต่ว่าพี่กาญจะกลับนะคะ อ่า เราก็ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนิดนึง อ่า ค่อยๆกลับนะคะ เห็นไหมคะ ปลาทูสดเนี่ย เวลาเราทำเนี่ยจะไม่เละนะคะ ถ้าเราเอาปลาทูนึ่งมาทำรสชาติก็จะเปลี่ยนไป เพราะว่าปลาทูนึ่งเนี่ยเขาจะเค็ม จะมีรสเค็มอยู่ในตัวปลาแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ปิดฝาอีกหนึ่งรอบนะคะ พอเดือดได้ที่แล้วก็เปิดดูค่ะ เห็นไหมคะ ก็ยังตัวเขาก็ยังเป็นตัวปิ้งๆอยู่เลย แล้วก็กลับอีกหนึ่งรอบ อ่า รอบนี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จัดการเลยค่ะ โรยพริกอ่อนลงไป วันนี้พี่กาญใช้เป็นพริกขี้หนู เพราะพริกอ่อนไม่มี ถ้าเพื่อนๆมีพริกอ่อนก็ใส่พริกอ่อนลงไปได้เลยนะคะ พอสวยงาม จัดพอสวยงามมา แล้วก็โรยนะคะ ใบมะกรูดซอย แล้วก็ใบมะกรูดฉีกลงไปได้เลยค่ะ ส่วนใบโหระพาเราจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรารอสักครู่ค่ะ ให้กลิ่นใบมะกรูดเขาออกมา เราก็ใส่ใบโหระพาลงไปได้เลยค่ะ ก็จะหอมแบบนัวๆเลยนะคะเพื่อนๆ แบบแบบท้องร้องเลยอะ น้ำลายก็สอเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวปลาก็ยังดี ยังเป็นตัวปลาอยู่เลยเห็นไหมคะ อืม เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ จะรออะไรล่ะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ วิธีการทำปลาไม่ให้เละ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ฉู่ฉี่ปลาทูพริกแกงใต้ของพี่กาญ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ